เอา มันเสียงใกล้
มันเซนซิทีฟ
โอ้โห เสียงนะ ถ้าเสียงนอกไกลมันก็ตัดสัญญาณ
แม่น
เออ เข้าท่า นี่สั่งซื้อดีกว่า
ซื้อเลย
เออ เดี๋ยวหลังทำคลิปได้เลยนะ
เออ
คลิปซื้อนะเนาะ โอเค กำเมืองนะ ขอกำเมือง ขอกำเมือง กำไทยบ่อู้บ่เอา บ่ว่า บ่ว่าเอาตั๋วจะกำยองก็ได้เนาะ
สวัสดีครับ
ครูคิมบ่ไล่กันกำเมืองนะ
บ่ไล่กำเมือง สวัสดีครับ วันนี้มากรุงเทพฯ ไม่มีคลิปหนึ่งคลิปนะ วันพุธเราไม่มีคลิปหนึ่งคลิป ปกติวันพุธเราจะทำคลิปหนึ่งคลิปใช่ไหมครับ นู่นไม่เจอกันก็วันศุกร์ไม่เจอหนึ่งคลิปนะครับ ก็ไปเจอกันวันเสาร์นะครับ คิดบล็อกมาก่อนได้เลย เอาวันเก่าเต้นไปก่อนนะครับ เอาวันเก่าเต้นไปก่อน <laughs> มา 1 วัน กทม. นะครับ มา 1 วันนะครับ ไม่ได้มาเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะหาข้าวกินแถวนี้นะครับ ไม่ต้อง <coughs> ใครไม่ต้องมารับนะ ไม่ไปครับ <laughs> หยิ่ง ไม่ไป สวัสดีครับพี่นก สวัสดีครับพี่พานะครับ มาเช็คเสียง เช็คเสียงกันหน่อยนะ อยู่กรุงเทพฯ นะ เป็นเด็กกรุงเทพฯ เป็นเด็กกรุงเทพฯ นะครับ สวัสดีครับ <coughs> พี่บุญสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับพี่ตุ๊ก สวัสดีครับ พี่พาไปหาครูเลย ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว มาทำงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับละนะครับ เพิ่งมาถึง เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแถวนี้แหละนะครับ ถ้าไม่มีอะไรกินก็คงจะเรียกกงเรียกแกร็บนะครับ ประมาณนั้น ไม่มีคลิปนะครับ เพิ่งลงเครื่องตอน 5 โมงนะครับ แล้วก็เดินทาง ระหว่างเดินทางก็ไม่ได้โพสต์นะ ไม่ได้บอกพวกเราไว้นะครับ ไม่ได้บอกพวกเราไว้ว่ามันไม่มีคลิป หลายๆ คนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ <laughs> ลง IG เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับพี่สุ สวัสดีครับ ลง IG เรียบร้อยนะครับว่าไปไหนอะไรยังไง ใครไปตามที่สตอรี่ IG ก็ไปได้เลยนะครับ ก็รู้ว่าไปไหนเนาะนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ ครูกรุงเทพฯ ฝุ่นเยอะนะครับ อย่างกับไอ้หมอกเลยครับ เหมือนกับหน้าหนาว เหมือนหมอกตอนเช้าๆ เลยนะครับ ครูไม่บอกว่าอยู่ไหน ไม่บอกหรอก บอกมา บอกก็จะมาสินะครับ บอกก็จะมาสิ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา พักผ่อนนะครับ คืนเดียวก็พักผ่อนแล้ว เดี๋ยวคงปั่นจักรยาน ที่โรงแรมเขามีปั่นจักรยานนะครับ ชั่วโมง 30 บาท เดี๋ยวก็จะไปปั่นหาของกินแถวนี้นะครับ เด็กกรุงเทพฯ นะ ถ้าไม่ปั่นจักรยานก็อาจจะสั่งแกร็บนะครับ ประมาณนั้นนะ ขำพี่บุตรเก็บตะกร้ามา <laughs> มาเก็บไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กระบอกสูบอะกระบอกพี่กระบอกตำหมากมันฮ้องว่าอย่างก็ ที่มันเป็นท้องเหลืองอะ
เอ้ย
เออตะบันหมากที่เขาเอามาตำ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 อะ ที่เป็นทองทองกันนะ
ที่ตำ มากเลย
เออ
ไม่เหรอที่ตำมากเนี่ย
เห็นแต่ปีกเครื่องบินเออนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> พี่นกไอ้ที่เหลืองๆเขาเรียกว่าอะไรอะที่ตำหมากตำหมากตำหมากอะ โคกอีกอะโคกตำหมากอะ
โอ้ เนียนเหงา
<laughs> เขาว่าโคก <laughs> โคกตำหมาก ครูอยู่ชานเมืองพี่เนี่ยครูอยู่นู่นเนี่ยครูอยู่แถว ศูนย์ราชการเพนะครับไกลหน่อยไกลหน่อยนะครับ ครูไม่อ่านเม้นเด้ออ่านเม้นอะหยัง สวัสดีครับพี่สี พี่สีเราไม่มีคลิปนะวันศุกร์ไม่เจอกันวันศุกร์ไม่มีคลิปออก วันศุกร์ไม่มีคลิปนะไปเจอกันวันเสาร์เลยนะครับเจอกันวันเสาร์เลย เมื่อวานก็ลืมถ้าพี่นกไม่ทักนะพี่นกทักมาบอกครูลืมปล่อยคลิปหรือเปล่าลืมจริง ลืมจริงลืมจริงๆมาถึงบ้านเกือบ 5:30เนาะนะครับ ทางใต้เขาเรียกยนต์ เหรอไอ้ที่ตำหมากเหรอครับพี่สุด ไอ้ที่กระบอกสีเหลืองๆทองเหลืองเรียกยนต์เหรอครับ โคกใส <laughs> เรียกไม่ถูกเหมือนกันเอาพี่บุตรของตัวเองใช้อยู่ทุกวันจำชื่อเรียกไม่ได้นะครับสวัสดีครับครูมากรุงเทพเหรอครับ <coughs> แม่นแล้ว แม่นแล้วมากรุงเทพครับ อากาศกรุงเทพไม่ดีเนาะพี่นวลเนาะ อากาศกรุงเทพไม่ดีมีแต่ขี้ฝุ่น มีแต่ขี้ฝุ่นอยาก แสบคอ พี่นวลไปเต้นไหมอ่ะไปเต้นนี่ระวังดีๆต้องใส่แมสเด้อนะครับ ตำกับมีครกกระสากตัวแม่น มันก็คือโคกอะเนาะ มันมีตำก็คือต้องมีโคกกระสากห้องโคกก็ถูกแล้วนะครับ นักเรียนรอถึง6 โมง <laughs> สุมาเตอร์สุมาเตอร์มันลืมน่ะมันลืม แต่ว่ามีอย่างโมโหวันซืนน่ะมีอย่างโมโหอ๋อถ้าจะประชุม ประชุม ไม่ดีเลยค่ะครูมาแถวไหนครูมาแถวอะไรอ่ะ แจ้งวัฒนะครับ ศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะครับ บายบายเต้นของครูโต้ก่อนโอเคนะครูโต้ไลฟ์ครูโต้ไลฟ์ไปดูของครูโต้ด้วยนะครับครูโต้กับคุณนุชฝากเต้นด้วยฝากเต้นด้วยนะพี่สีนะเนี่ย <laughs> บายบายครับพี่สีพี่พาบายบายเด้อบายบายเจ้าบายบายเจ้า พี่บุตรมาเก็บหมากมาเก็บหมากเก็บภูฝากไว้บ้านครูก็ได้นะไม่ต้องเก็บไปหรอก ฝากไปที่บ้านก็ได้ไม่ต้องเก็บไป โอเคนะโอเคนะทุกคนมารายงานตัวให้ทราบนะมารายงานตัวให้รู้ว่าอยู่ไหนแค่นั้นเองแหละนะครับไม่มีอะไรจะคุยนะไม่มีอะไรคุยหรอกนะมาบอกว่าเราบ่ได้บ่ได้บ่มีอย่างเจ้านะครับ ที่นี่ฝนตกนิดหน่อยครับครู ฮะ ฝนตกเหรอ เฮ้ไม่ตกฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนาะนะครับ คิดว่ามาเปิดร้านพิเศษแถวไหนอ๋อ ไม่มีครับไม่มีครับมาทำงานครับอ่านเจอเมินพี่บทคำน้ำไอ้ยังอ่ะพี่นกในมุในบุตรในอันคอมเมนต์พี่บุตรไปดูก่อน เมนพี่บุตรอีกะพี่บุตรว่าใดอ่ะเดี๋ยวเนี่ย คุณยายบุตรว่าใดบะหมี่แล้วคุณยายบุตรว่าใดบะหมี่ เนี่ยกะที่บอกว่าขำคุณยายบุตรเก็บตะกร้าหมากอ๋อในโพสตะกี้กะ ในโพสตะกี้มันก็พี่นกที่ครูบอกว่าบ่ได้ไลฟ์นะแล้วยายบุตรก็ไปเมนต่อหั่นกะ อ๋อบ่ได้พอสักกรรมนะ โอเคโอเคไปก่อนเนอร์ไปหาข้าวกินก่อนมันจะค่ำแล้ว นะครับแหมบืดมาถ้าจะได้มาใหม่ไปก่อนเนอร์ไปไปสวัสดีครับ